มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม มรสุมมีกำลังแรง ฝนตกหนัก สภาพอากาศวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าระบุว่าลมตะวันตกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางค่ะ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วย สำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือที่เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย ทำให้ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน และจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียนะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ฝุ่นละอองระยะนี้ประเทศไทยมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากยังคงมีฝนตกในบางพื้นที่และมีการระบายอากาศดีขึ้น ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่งนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรังค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ